สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันสัสลักษณ์สุทธิสุคน
ผมณัฐนันท์ฉันทานุรักษ์นะครับ พวกเรามาจากทีม Sattha.Online และในวันนี้เนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันในหัวข้อเรื่องว่า Sattha.Online Wish Making Service
The Real World Case Study After Line Hack ค่ะ
เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าประสบการณ์หลังจากจบจาก LINE Hack เนี่ยเราไปทำอะไรกันมาบ้างนะครับ เราเกิดปัญหาหรือเปล่า แล้วเราแก้ปัญหานั้นยังไง และสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเคยได้ยินชื่อ Sattha.Online เป็นครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับคุณสัสลักษณ์ของเราเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่า Sattha.Online เป็นใครมาจากไหนครับ
ศรัทธา .online คืออะไร ศรัทธา .online เปรียบเสมือน LINE MAN ของการขอพรและแก้บน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ ก็สามารถขอพรง่ายๆ กับเราเพียงปลายนิ้วค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเทรนด์ในยุคปัจจุบันสายมูมาแรงมากๆ ในคนกลุ่มคนเอเชีย กลุ่มคนที่มีจิตศรัทธา ต่างเดินทางไปขอพรแก้บน ในยังสถานที่ต่างๆ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จนสายการบินบางสายการบิน เปิดเพิ่มเที่ยวบิน เพื่ออำนวยความสะดวกกับกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ และหลังจากที่โควิดเข้ามาแล้ว กลุ่มคนเหล่านั้นก็ประสบกับปัญหาเหล่านี้ค่ะ นั่นก็คือ lack of time ban of travel fear of death lack of time โควิดเข้ามาค้าขายยากขึ้น ทำงานเยอะขึ้น เวลาในการขอพรก็น้อยลงเต็มที ban of travel บางจังหวัด บางประเทศไม่ให้คนนอกเข้าค่ะ fear of death ขอพรแล้วสมหวัง ไม่รีบไปแก้บนก็กลัวค่ะ พวกเราเล็งเห็นปัญหาเหล่านี้ค่ะ จึงมีบริการขอพรแก้บนออนไลน์ โดยมี สาม ขั้นตอนง่ายๆ หรือที่เรียกว่า สาม บี ค่ะ นั่นก็คือ Browse Book Bless Browse ทำการเลือกสถานที่และแพ็กเกจในการขอพร Book จองและชำระเงิน Bless ทำการขอพรง่ายๆ จากที่บ้านได้เลยค่ะ โดยที่เราก็จะมีบทสวดและหลักฐานการขอพรส่งกลับไปให้คุณค่ะ และนั่นคือผลงานที่เราชนะเลิศใน LINE Hack ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเราก็ได้รับโอกาสดีๆ ได้ร่วมกันเป็น partner จากทีม LINE ดูดวง ในช่วงแรกเราเริ่มกันจาก เอ็ม วี พี นำ product ของ LINE ที่มีอยู่รวมกับ product ของเรา User เห็นบริการขอพรออนไลน์จาก LINE ดูดวง และเลือกสถานที่แพ็กเกจในการขอพรจาก LINE My Shop ที่เราเลือก LINE My Shop ก็เพราะว่าสามารถสร้าง product สร้างสินค้าได้ง่าย และไม่คิดค่าบริการค่ะ จากนั้น User ก็ได้รับบทสวดและหลักฐานการขอพรจากระบบเรา หลังจากที่ launch service นี้กับ LINE ดูดวงไปเรียบร้อย ผลตอบรับทางโซเชียลก็เป็นไปอย่างดีเลยค่ะ ใน Twitter บาง Twitter ก็บอกว่าเป็นมิติใหม่ของการขอพรเลย หรือบางรายก็บอกว่าดีจังไม่ต้องเสี่ยงไปวัดเอง และมากไปกว่านั้น ผู้ใช้งานจริงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจในบริการของเรา รวมถึงร้านค้าที่เป็น partner เราก็สามารถมียอดขายในช่วงโควิดได้ค่ะ และผลตอบรับที่ดีไม่ได้มาจากโชคช่วยอย่างเดียวนะคะ เรามีการออกแบบที่ดีโดยใช้ Service Design หลายๆ คนคงรู้จักกับ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ Design อยู่แล้วใช่ไหมคะ ยู ไอ Design ก็คือการออกแบบส่วนที่ปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้งาน ส่วน ยู เอ็กซ์ Design คือการออกแบบประสบการณ์กับผู้ใช้งาน ส่วน Service Design นั้นกว้างกว่านั้นค่ะ Service Design รวมถึงการออกแบบทุก Touch Point ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ ออฟไลน์ หน้าบ้านและหลังบ้านที่มี Operation ทีมเราได้ใช้ Service Design วาดมาเป็นแผนผัง และขึ้นมาเป็น Service Blueprint ค่ะ Service Blueprint มี ห้า ส่วนด้วยกันค่ะ หนึ่ง Physical Evidence คือสิ่งที่ลูกค้าจับต้องได้หรือมองเห็นได้จากบริการเรา ของศรัทธาเองก็จะเป็นข้อความที่รับชำระเงิน หรือหลักฐานในการขอพรค่ะ ต่อไปเป็น User Action User Action คือ Action ของ User ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับระบบเรา ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสถานที่ในการขอพร หรือขอพร สาม Front of Stage Interaction ค่ะ คือส่วนที่ลูกค้าเห็นและมีการ interact กับทางหน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสินค้าในการขอพร หรือรับคำขอพร และส่งหลักฐานในการขอพร ต่อไปเป็นหลังบ้านค่ะ Back of Stage Interaction คือส่วนที่อยู่ Operation หลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการขอพร หรือดำเนินการตรวจสอบหลักฐานในการขอพร ส่วนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือ Support Process ค่ะ Support Process นี้เป็นส่วนที่ Support ขั้นตอนต่างๆ ให้smooth มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสรุปยอดให้ทางร้านค้า หรือเป็นบอทที่ส่งข้อความให้ทางลูกค้าค่ะ และนั่นก็คือ Service Design ของศรัทธา ต่อไปขอเชิญพบกับคุณนัน ที่เป็นทีม Developer ของศรัทธา .online ค่ะ
และหลังจากที่เราได้ Service Blueprint มานะครับ เราก็ส่งให้กับทีมพัฒนา ซึ่งซึ่งทีมพัฒนาของเราเนี่ยครับมีกันอยู่ถึง สอง คนด้วยกัน และ สอง คนนี้ครับก็มีเวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นนะครับ เหมือนกับว่าเรากลับไปทำ hackathon เป็นครั้งที่ สอง ด้วยกันนะครับ เพียงข้อแตกต่างนะครับของ hackathon ครั้งนี้เนี่ยก็คือผลลัพธ์ของการ hackathon เนี่ยเราเอาไปใช้จริงกับ user จริง ๆ นะครับ หลังจากที่ทีมพัฒนาทั้งสองคนเนี่ยเอา Service Blueprint ออกมากางแล้วนะครับ เราก็พบปัญหาแรกนะครับ ปัญหาแรกก็คือตัว Line My Shop นะครับ ซึ่ง Line My Shop เองเนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับการใช้สำหรับ Physical Product เท่านั้น โอเคนะครับ เราอาจจะมี field นะครับ ชื่อว่า Note to Seller แต่ว่าเราคุยกันแล้วนะครับว่ามันอาจจะก่อให้เกิดความสับสนกับลูกค้าได้นะครับ เราเลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยน flow ครับ โดยที่เราจะให้ User เนี่ยหรือลูกค้าของเราเนี่ยซื้อผ่านทาง My Shop นะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อกับเราเสร็จเนี่ยเราจะให้ลูกค้านะครับเข้ามากรอกข้อมูลคำขอพรในเว็บที่เราสร้างขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับเราเลือกใช้ LINE Lift ในการทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อเราจะได้มี User ไอ ดี แต่ว่าสิ่งที่เราต้องพัฒนาเพิ่มนะครับก็คือแค่ชุดล่างเท่านั้น เนื่องจาก flow บนเนี่ยครับเราจะใช้ทุกอย่างผ่านทาง My Shop เหมือนเดิม flow ล่างนะครับนอกจากที่เราจะพัฒนาด้วย Lift แล้วเนี่ยเรายังมีการใช้ Messaging เอ พี ไอ ร่วมด้วย ซึ่งเป็นท่ามาตรฐานมากที่ dev ทุกๆ คนก็จะใช้กัน เพียงแต่ว่าปัญหาที่เราจะใช้ตัว Messaging เอ พี ไอ เนี่ยมันต้องการ User ไอ ดี ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย User ไอ ดี เนี่ยเราก็อาจจะได้มาจาก Lift ซึ่งหลังจากที่ทีมพัฒนาเนี่ยกลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยก็มีเพียงแค่ หนึ่ง เว็บไซต์นะครับกับสอง Message เท่านั้น หนึ่ง เว็บไซต์ของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นช่องทางนะครับให้กับ User เนี่ยเข้ามากรอกรายละเอียดคำขอพรหรือคำแก้บนของทางลูกค้า แล้วก็ใช้เว็บไซต์เดียวกันนี้เนี่ยสำหรับการดำเนินการ operation ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะส่งรูปกลับมาให้ลูกค้าตรวจสอบนะครับ กับอีกสอง Message นะครับ Message แรกเนี่ยเป็น Message ที่จำเป็นมากๆนะครับ เพราะจะเป็น Message ที่เราเนี่ยจะส่งให้กับลูกค้าหลังจากที่ทำการซื้อสินค้าจากทาง My Shop สำเร็จแล้ว เพื่อเป็นช่องทางนะครับในการเชื่อมโยงนะครับระหว่างออเดอร์ของ My Shop กับออเดอร์ทางฝั่งศรัทธา และทำให้เราสามารถคุยกันได้ กับ Message ที่สองนะครับจริงๆเนี่ยเราจะใช้ Message นี้สำหรับเป็นการกระตุ้นเตือนลูกค้านะครับ หลังจากที่เราดำเนินการแก้บนและขอพรเสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยกลับไปดูออเดอร์ของตัวเอง เช็ครูปภาพเช็คความพึงพอใจ และประเมินผลการดำเนินการของเรานะครับ แต่ว่าเราจะทำงานด้วยกันยังไงนะครับ ทาง My Shop เองเนี่ยเขาก็จะต้องหาทางนะครับ ส่ง Order Detail เนี่ยมายังศรัทธาเพื่อให้ทางทีมศรัทธาเนี่ย operate ให้ ในขณะที่ทางทีมศรัทธาเองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีช่องทางในการพูดคุยกับทาง User ของ My Shop ปัญหาแรกนะครับ ก็คือปัญหาของการ Import Order ทางทีม My Shop เองเนี่ยเขาก็มีหน้า Report ให้เรานะครับสำหรับไปกดดาวน์โหลด Order Report นะครับ ดาวน์โหลดลงมาเป็น ซี เอส วี แล้วเนี่ยเราก็แค่เอา ซี เอส วี ตัวเนี้ย Import เข้าหลังบ้านของศรัทธา ปัญหาข้อที่สองเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยจะส่ง Message หา User ของเรายังไงนะครับ ทีม My Shop เองเนี่ยเขาก็มีหลังบ้านนะครับ ก็คือช่องแชทสำหรับแอดมินเนี่ยพูดคุยกับทางลูกค้า แต่จินตนาการดูนะครับว่า User ของ LINE ดูดวงเนี่ยมีถึง สิบ ล้านคน วันวันหนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามาพูดคุยกับแชทบอทเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนคนเพื่อถามว่าดวงวันนี้เป็นยังไง ดวงวันเกิดเป็นยังไง เลขมงคลเนี่ยควรจะเป็นเลขอะไร ซึ่งมันเสี่ยงมากเลยนะครับ ที่จะทำให้ทีม Operation ของเราเนี่ยพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกตอบผิดตอบถูกนะครับ ด้วยข้อจำกัดนะครับที่เรามีนะครับกับเวลาเพียง สอง สัปดาห์เนี่ยทางทีมเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะพัฒนาเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า ไอกุมาร สี่จุดศูนย์ ครับ ซึ่งไอกุมาร สี่จุดศูนย์ ของเราเนี่ยครับเราก็ได้แนวคิดมาจากกุมารทองครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาแต่ดั้งเดิมของประเทศไทยนะครับโดยการพัฒนาไอกุมารของเราเนี่ยเราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Puppeteer นะครับซึ่งในสาย Dev เนี่ยจะรู้จักเครื่องมือตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเรามักจะใช้ Puppeteer เนี่ย run automation test นะครับเข้าไปคลิกเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่ให้กับเรานะครับไอกุมารก็เช่นกันครับเหมือนกุมารทองเลยทำงานแทนผู้เลี้ยงดูนะครับ โดยการที่เราเนี่ยเติม I เข้าไปเพื่อเติมความเป็นดิจิทัลให้กับกุมารทองนะครับแล้วการที่เรา release เวอร์ชันแรกนะครับเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เนี่ยพอเพิ่มความทันสมัยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรก็ สี่จุดศูนย์ นะครับ Thailand สี่จุดศูนย์ กรุงเทพ สี่จุดศูนย์ นะครับเรามาดูความสามารถของไอกุมาร สี่จุดศูนย์ กันดีกว่านะครับความสามารถแรกเนี่ยก็คือน้องกุมารของเราเนี่ยสามารถที่จะ import My Shop Order นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธา Order เพื่อเราจะได้ run operation ต่อได้อย่าง smooth นะครับ อันที่สองนะครับ น้องไอกุมารของเราเนี่ยสามารถส่ง message นะครับไปยังลูกค้าของเราได้ประหนึ่งว่าเป็นพรายกระซิบนะครับโดยทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็น messaging เอ พี ไอ เองเลยนะครับและสุดท้ายนะครับน้องไอกุมารของเราเนี่ยดึกๆนะครับไม่มีอะไรทำนะครับมาคอยปิดสต็อกให้กับเรานะครับเพื่อเราจะได้ไม่ขายสต็อกที่เราหมดอายุไปแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอความสามารถของไอกุมารเนี่ยแค่สองอย่างนะครับก็คือ import order แล้วก็ส่ง message นะครับ ไปที่ use case แรกกันเลยนะครับ น้องไอกุมารเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหน้าที่ก็คืออันดับแรกคือ import order มาใช่ไหมครับแต่ว่าทางเราเนี่ยไม่มี webhook นะครับทาง MyShop ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ provide webhook ให้ว่า มี user ชำระเงินเสร็จแล้ว order ถูกสร้างสำเร็จแล้วนะครับเราทำได้ก็แค่เพียงเข้าไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปตามเวลาทุกๆสิบนาทีทุกๆยี่สิบนาทีนะครับเข้าไป export order ออกมาแน่นอนกระบวนการเข้าไปทุกๆสิบนาทีเนี่ยก็จะตกเป็นของใครไปไม่ได้เลยนอกจาก cron job นะครับเราไปเจอบทความหนึ่งนะครับของพี่ตีคนเก่งของเรานะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้อ่านบล็อกของพี่ตีเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้าง Schedule Cloud Function ขึ้นมาได้เหมือนดีดนิ้วเลยครับ ซึ่ง Schedule Cloud Function เนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือ ไปคอยปลุกนะครับน้องกุมารที่หลับไหลอยู่นะครับให้ตื่นขึ้นมาแล้วน้องกุมารเนี่ยก็จะเข้าไปยัง My Shop ไปกด Export Order นะครับแล้วก็ Import เข้าสู่ Firestore ของทีม Sattha.Online เพื่อ Run Operation หลังจากนี้นะครับ เรามาดูดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยมีการจับภาพเหตุการณ์นะครับระหว่างที่น้องไอกุมารของเราเนี่ยทำการ Import Order นะครับ น้องไอกุมารเราเนี่ยเข้าไปนะครับเปลี่ยนวันที่ Check Out นะครับเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลด ซี เอส วี ลงมาแต่หลังจากนี้เราไม่สามารถจับภาพได้แล้วเพราะว่า มันเป็นส่วนที่เรา Import Order เข้า Firestore นะครับแล้วน้องไอกุมารเราก็ซ่อนตัวไปนะครับ หลังจากที่ Order เนี่ยถูกสร้างแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็จะส่ง message ให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งในขั้นตอนการสร้างส่ง message เนี่ยก็คืออันดับแรกเนี่ยเราจะแท็กนะครับใน chat room เนี่ยไว้ว่าเป็นศรัทธาออเดอร์เพื่อหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้เข้ามาจัดการพวก การตอบแชทอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าแชทนี้เป็นของศรัทธานะครับ อันที่สองเนี่ยเราจะทำการส่ง message ที่ประกอบไปด้วยข้อความรายละเอียดออเดอร์รวมถึงลิงก์นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ลิงก์เพื่อส่งไปให้ user เนี่ยกรอกข้อมูลสำหรับใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็คำขอพรแก้บนของลูกค้านะครับ ขั้นตอนการทำงานก็ไม่ยากนะครับ เราสร้าง Cloud Function ขึ้นมาตัวหนึ่งที่จะ trigger นะครับ เมื่อมีการสร้างออเดอร์ในฝั่งศรัทธาแล้วนะครับ แน่นอนครับก็ไปปลุกน้องไอกุมารขึ้นมาอีกรอบนะครับ น้องหลับบ่อยนะครับ ต้องปลุกบ่อยๆ ปลุกขึ้นมานะครับ เพื่อส่งข้อความนะครับ ให้กับ user นะครับ อย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เราแอบถ่ายมาได้อีกครั้งนะครับ ระหว่างที่น้องเข้าไปหน้าแชทนะครับ น้องเข้าไปแอบพิมพ์ข้อความหา user ของเรานะครับ อันนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับอ่าน้องพิมพ์แล้วนะครับ แล้วน้องก็ส่งข้อความหา user ของเรานะครับ ประหนึ่งว่าเราเป็นคนทำด้วยตัวเองนะครับ และหลังจากที่ user เนี่ยได้ลิงก์ในการกรอกข้อมูลแล้วเนี่ย user เนี่ยก็จะเข้ามายังเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ ชื่อรายละเอียดคำขอพรแก้บนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางทีมเนี่ยก็จะ generate นะครับเป็นรูปบทสวดนะครับ ที่ personalize สำหรับลูกค้าท่านนั้นนะครับ รวมถึงวิธีการขอพรแก้บนที่ถูกต้องนะครับ และหลังจากนี้นะครับ ลูกค้าของเราเนี่ยก็ทำเพียงแค่รอผลการแก้บนขอพรเนี่ยในวันถัดมาครับ วันถัดมาเนี่ยทางทีมนะครับก็มีการสร้าง Schedule Cloud Function นะครับขึ้นมาเพื่อทำการสรุปออเดอร์ที่จะต้องส่งในวันนั้นนะครับ เมื่อทำการสรุปออเดอร์เสร็จเนี่ยเราก็ส่งผ่าน LINE Notify นะครับ โดยส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะส่งมายังกลุ่มของทีม Operation นะครับ เพื่อเตรียมโอนเงินให้กับทางร้านค้า อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราส่งไปยังกลุ่มของร้านค้าแต่ละกลุ่มนะครับหนึ่งร้านก็จะมีกลุ่มของตัวเองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ข้อความที่เราส่ง ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นข้อความที่เราส่งให้กับทีม Operation เพื่อบอกว่าเราจะต้องจ่ายให้กับร้านค้าวันนี้เนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่บ้าง ด้านขวาเนี่ยจะเป็น LINE Notify นะครับที่เราส่งให้กับกลุ่มของทางร้านค้า ว่ามีรายละเอียดออเดอร์อะไรที่ต้องทำจำนวนเท่าไหร่ และเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยร้านค้าก็จะไปดำเนินการทำตามที่เราสั่งไว้ก็คือจะขอพรจะแก้บนนะครับ ร้านค้าทำงานเสร็จเนี่ยก็จะเริ่มส่งรายละเอียดออเดอร์กลับมาให้เรานะครับ ระหว่างที่ร้านค้าส่งเนี่ยเราก็จะมี LINE Notify เพื่อ Heads up Team Operation นะครับว่าร้านค้าเนี่ยเริ่มมาส่งออเดอร์แล้ว ให้เตรียมตัวนะครับเข้าไปตรวจสอบ หลังจากทีม Operation ตรวจสอบเสร็จเนี่ย status ของออเดอร์เราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Approve ตอนนั้นแหละครับที่น้องไอกุมารจะกลับมานะครับ น้องไอกุมารเนี่ยจะกลับมาเมื่อ status ของออเดอร์เป็น Approve แล้วก็ทำการส่ง message เพื่อเหมือนกับย้ำเตือนให้กับลูกค้าเนี่ยเข้ามาตรวจสอบออเดอร์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ อีกครั้งนะครับที่น้องไอกุมารทำงานแทนเรานะครับ น้องไอกุมารก็เข้ามาบอกว่าขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาใช้บริการ Sattha.Online นะครับและนี่เป็นลิงก์ที่เข้าไปตรวจสอบการใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่วนที่เราจบการทำงานของน้องไอกุมารในวันนี้ที่เราจะมา demo ให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า solution ที่เราคิดมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ solution ที่ดีที่สุดนะครับ แต่เป็น solution ที่เหมาะสมกับข้อจำกัดและเวลาที่ทางทีมศรัทธามีนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะมาเล่าก็คือเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ แล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เราจะไปทำกันต่อนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือว่าเราจะทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้คือเปลี่ยนเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้ไปใช้ LINE Lift ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่มีน้องไอกุมาร แต่ตอนนี้เราจะใช้น้องไอกุมารเนี่ยเป็นเสมือนโซ่ข้อกลางนะครับ ในการเชื่อม My Shop Order ไอ ดี เข้ากับ User ไอ ดี นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ User ไอ ดี ที่ได้เนี่ยในการคุยกับลูกค้าของเราผ่านช่องทางที่เป็น Messaging เอ พี ไอ นะครับ เพื่อลดงานของน้องไอกุมารที่อาจจะมีความผิดพลาดได้ง่าย และเพิ่มความแม่นยำผ่านการใช้ Messaging เอ พี ไอ ครับ
ค่ะ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ตั้งแต่ LINE Hack จนถึงวันนี้ สิ่งแรกก็คือ เราควรรู้ข้อจำกัดของตัวเอง และเริ่มต้น Product ด้วย เอ็ม วี พี ก่อนค่ะ เพื่อที่ให้ออกสู่ตลาดได้เร็ว และรับ feedback ได้เร็ว สิ่งที่สองนะคะ Service Blueprint เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยของทีมเรา เพราะว่าเรามีหลาย Stakeholder ซึ่งตัว Service Blueprint เองเนี่ยทำให้เราทำงาน smooth ได้มากขึ้นค่ะ การออก Product ในโลกจริงๆ ไม่เหมือนตอนแข่งนะคะ เรายังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะ แต่อย่ายอมแพ้แล้วก็หยุดอย่าหยุดค่ะ ข้อสุดท้ายสำคัญมากๆ ไม่ว่าไอเดียคุณจะเป็นอะไร อย่ากลัวที่จะ fail เพราะถ้าวันนั้นพวกเรากลัวไม่กล้าแข่ง LINE Hack ก็จะไม่มีพวกเราวันนี้ค่ะ พวกเราศรัทธาทีม ขอขอบคุณทุกคนค่ะ
และหลังจากนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามสามารถฝากคำถามไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะมาตอบกันในช่วงถัดไปนะครับ